อ๋อ
ได้คุณพี่มา
ได้อยู่เนาะ
แต่อันนี้เก็บได้ อันนี้เดินทาง ถ้าคุณพี่จะไปพักที่อื่นต่อ จุดชมวิวสวนราชมัง
อ๋อ จุดชมวิว120 บาท
อะไรเนาะ
ผึ้งหรือเม้น
อ๋อมิ่น
นี่ โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ
ฟัก แก้วมังกร
อ๋อ หอมมาก หอมหน่อย หอมหอมหอมดูได้ หอมหน่อยค่ะสวัสดีเจ้า FC ตอนนี้เราถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้วเจ้า วันนี้เราขึ้นมาด้านหลังเจ้า ด้านหลังจะขึ้นง่าย แล้วก็ ตีจอดรถสบายเจ้า อันนี้คือด้านหลังจริงๆ เดี๋ยวให้ FC พอ ไปมาเจ้า เดี๋ยวปาไปแอว ไปพระ ขึ้นมาด้านหลังรถที่จอดรถจะมี เรา พา <laughs> มาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วค่ะ พระเอกล้านวิว ขึ้นด้านหลัง เอาคนเฒ่ามาขึ้นดอย ดอกนี่งามงาม นี่เป็นห้องดอกอย่างนี้ลุงซุก นี่ ต้นขนุน นะคะ กรุณาถอดรองเท้าให้เรียบร้อยค่ะ คนเฒ่าขึ้นดอยอีปะทะ เจ้า FC ช่อง Sook Sj สวัสดีงามงามเจ้าวันนี้มาไก่น้อย มา เพชรบูรณ์ วันนี้ปามาไหว้พระที่ วัดผาซ่อนแก้วเองกะลุง อากาศดีเนาะ FC เฮา บางคนก็อาจจะเคยมาแล้วแต่ จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเจ้า
ในรอบหลายปี
ไว้ขนาดนี้ก็เข้าวัดเจ้า จะเดินไปทางนี้หรือเดินไปทางนี้ ไปสิเคยมาแต่กันเจ้า วันนี้ปาไปแนว วัดผาซ่อนแก้ว เย็นเย็นเนาะมากี่ปีมันก็ยังเย็นเหมือนเดิมเนาะอากาศมันดีเจ้าอันนี้เป็นห้องดอกอย่างไรมั้ง
ดอกเหลือง
ดอกเหลืองอินเดียก็
ใช่
อ๋อมันออกหน้าหนาวเหรอ มันไม่มีใบเลยนะ
หน้าแล้งนี่แหละนะ
มันมีแต่ดอก ซึ่งดอกไม้สวยมาก ลุงดูมุมนู้นสิ มุมนู้นสวยไหม ด้านหลังก็จะเป็นที่พัก
ด้านหลังนะครับ
ก็จะไม่เยอะจ้ะ
ทางเดินร่มรื่น
ทางเดินร่มรื่นกรุณาถอดรองเท้าด้วย เย็นสบาย แนะนำ FC ถ้าเข้าด้านหลังเป็นก็ให้เข้าด้านหลังเนาะ เดินไหวไหมจ๊ะ ฮะ เดินไหวหรือเปล่า ไม่ไหวนะ ป่ะดูต้นนี้ต้นใหญ่ใหญ่ต้นดอกนี่จริงๆว่าพอมันใหญ่มันใหญ่มากเนาะดูกัน โอ้
ดอกยางอินเดีย
ยางอินเดียงามเจ้า
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน
คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมเจ้า
นะ
วิวก็สวยนะ
บูชาหลวงปู่ดูวัดบ้านบก
สาธุ ไป เราเดินไปด้านหลังไหม เราขึ้นมาข้างบนไหม
ต้องไปทางนี้ก่อนไง
เอาเหรอ
มันจะมีจุดคัดกรองเขา
อ๋อ ชมบรรยากาศไปก่อนเจ้า FC พี่น้อง ที่อยู่ต่างแดนคิดถึงเมืองไทยก็มาดูทอง Sook Sj เพลินๆไปก่อนนะเจ้า นี่วัดผาซ่อนแก้ว
ความเจริญ
เพชรบูรณ์
เงินใส่ตู้เองนะทำบุญเอาเงินใส่ตู้รัตนานางอาภรณ์จงศรีราทำบุญสร้างโบสถ์
ถ่ายรูปไหมลุงสุข คนจะเยอะมากเจ้า อันนี้ มันเป็นวันเสาร์เนาะแต่ก็ดีนะคะมาเที่ยวพักผ่อน
100 บาทเจ้าค่ะ
เสียงอาจจะเบานิดนึงเพราะว่า
สุขโมทนานางสาวจิรภาถนอมศรีและครอบครัวทำบุญที่ดิน100 ตารางวา
อากาศดีดีเจ้าเย็ น เหมาะแก่อันนี้
100 บาทเดินทางวัด
มีแดดแต่เส้นทางตรงนั้นเราจะลงไปทางไหนนะคุณสุขเขา
โดยการนำของพระ
ตรงนั้นแหละ
ไป
เดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณปรมีเจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วพร้อมด้วยพระภิกษุถนอมศรีคุณเอสนะคู่อรุณยสุนทรนะทำบุญสร้างโบสถ์100
ไหนนะไปลมสัก เข้าไปในเมือง ร้อนมาก เราเดินไปด้านหลังนู้นดีกว่า
บาทเจ้ากาสาธุ สุขโมทนาเด็กชายศิวพลจันมีเทพทำบุญที่ดินทำบุญสร้างโบสถ์นะ100
เดินไปทางไหนนี่ เดินไปทางนี้
บาทเจ้ากาโมทนานายวีระนางศรีสุดา
เดินตามมา
ทำบุญที่ดิน100 ตารางวา100 บาทเจ้ากาสาธุสาธุขอโมทนา
ขึ้นไปไหมขึ้นไปข้างบนไหม
เชิญนะครับผม
นั่งแถวด้านนี้ดีกว่าเนาะ
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะ
รอบ
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ใช่ เราเดินรอบๆแถวนี้ เย็นสบายจ้ะ
มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา
มาดูวิวด้านหลังดีกว่า วิวสวย
อันนี้ป้าอะไรป้าติ๋งเหรอ คุณป้าติ๋งนะทำบุญสร้างโบสถ์50 บาทเจ้าค่ะสาธุ
เย็น ดีตรงที่อากาศมันดีเนาะผาซ่อนแก้วเจ้า
นะเราทำพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณบารมีเจ้าวาดนะทำบุญต่างๆ100
ไหว้พระดีกว่า
บาท
โอ้ด้านหลังนี่ก็มีร้านค้า ข้างบนนั่นเป็นรีสอร์ทอะที่พักอะ
ค่า 100 บาทนะ
เยอะเลย ฮะ
โทษ
ใช่ที่พักเนาะ โอ้ มาทางนี้ถึงว่าไม่มีคนมาอยู่ด้านนี้ <laughs> มันเย็น
อากาศดีเย็นสบาย
หนาวมาก อันนี้ มาด้านหลังด้านข้างนี่ก็มีที่จอดโอ้ ข้างล่างนั่นก็เป็นที่พัก ด้านหลังข้างล่างนี่ก็เป็นร้านอาหาร พอดีเรากินข้าวไปแล้วตรงนั้นขายอะไรเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าเนาะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่าว่าขายอะไรกัน ลมเย็นมากคนข้างหลังหนาวมาก มันไม่ถึงกับหนาวเนาะแต่มันอากาศดีเนาะเนาะ มันเย็นแล้ว FC มาแอลด้วยกันเจ้า มานั่งด้านหลังได้แดดได้ลม คนก็ไม่เยอะ แต่ถ้าด้านหน้าเนี่ยคนจะเยอะ เราไปไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ มานั่งชมวิว มานั่งดู เขาเรียกว่า บ้านเฮากับห้องดอยเนาะลุงเนาะมานั่งชมดอยด้วยกันเจ้ามาเที่ยวเขาค้อวันนี้ ก็ให้ FC ของเราดูบรรยากาศโดยรอบๆไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อฝาก FC เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้พามาไหว้พระวัดผาซ่อนแก้ว อันนี้ทางลงนะเจ้า ทางลงก็ถ้ามาทางลงเส้นนี้ก็ง่าย รถจอดด้านนี้อ้อมลงด้านหลังแป๊บเดียวเจ้า คนก็จากเฮาไปแอววัดผาซ่อนแก้วเสร็จแล้วนะเจ้าเฮาก็ ลงมาเข้ามาตั้งในเมืองเนาะ
ลมซัก
เอาลงมาตั้งลมซัก โอ้ค่ะ
สวยๆเลยนะคะ
มาละหลาน
ยอดสวยๆเลยค่ะ ยอดใหญ่ๆอวบๆเลย
โอ้แถวนี้เป็นห้องอย่างคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ จุดชมวิวสวนราชมังยายไม่อยู่หรอ
อ๋อ จุดชมวิวสวนราชมัง
สวัสดีค่ะ
มาละอันนี้ถุงเท่าไหร่นี่เจ้า
70 บาท
โอ้70 บาท
5 กิโลนะจ๊ะ5 กิโล70 บาทเลยจ้า
คุณลุง นี่ถ้าเราซื้อไปมันจะยังอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ เพราะตัวนี้เขาเพิ่งเก็บมาส่งก่อนหน้าคุณพี่มานี่เอง
อ๋อ ได้อยู่เนาะ
แต่อันนี้เก็บได้ อันนี้เดินทาง ถ้าคุณพี่จะไปพักที่อื่นต่อนะ ไอ้ตัวนี้เก็บไม่ได้นะจ๊ะ
อ่า
แต่ถ้าตัวนี้ไปได้
ได้แล้วนะถุงเล็กมีไหมอันนั้นถุง
ถ้าถุงเล็ก20 บาท
เอาพี่เอาถุงเล็กดีกว่าเผื่อ
นี่ถุงเล็ก 20อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
อืม อ๋อเห็ดนี่อีก
คุณลูกค้าใส่รถไว้ไม่ต้องขนขึ้นขนลงค่ะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์
ใช่ เอาถุงเล็กก่อนก็ได้ดูเผื่อ
รับกี่ถุงดี3 ถุง 50
สามถุงอันนี้ไงนี่แอปเปิลอะไร
แอปเปิลบลูทูค่ะคุณพี่
เอามาจากไหน
เนื้อกรอบอร่อย
แอปเปิลเกาหลี
แอปเปิลเกาหลี
เอาสักลูกสิ สามลูกร้อยเอาสามลูกไหม
3 ลูก 100
เอาพี่เอานะเจ้า
ชมวิวอะไรนะวิวสวนรัชมัง
อ๋อจุดชมวิวสวนราชมัง
นี่ค่ะสวนรัช
เลือกเอาลูกเที่ยวเชียงคานอีกเนี่ย แล้วก็อันนั้นถุงหนึ่ง
อันนี้1 ถุงไม่3 ถุงหรอ3 ถุง 50
อืม กลัวมันเสีย
เผื่อไปฝากที่บ้าน เก็บได้นานไปผัดไข่ สไลด์บางๆผัดไข่นะคุณลูกค้าจ๋าอร่อยมากเลย
ใช่ เป็นเท่าไหร่ดี100เอาสามถุงดีกว่าเนาะไหนๆก็เอาละ นี่ FC มีอันนี้มะขาม
เมล็ดด้านในหนูก็มีคุณลูกค้าลองชิมไหมคะ
อืม เห็ดก็อยากได้อันนี้เห็ดโคนป่า
มะขามแช่อิ่มกล่องละ50 บาท5 กล่อง200คุณพี่
อ่า
เลือกได้นะคะ
เอา
ชิมได้นะจ๊ะ
เอาที่มันไม่เสีย เนี่ยนี่อะไรอ่ะ
แหนมเห็ดค่ะพร้อมทานค่ะ สามารถเปิดถุงทานได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อ แหนมเห็ดเห็ดอันเนี้ยเหรอเจ้า
ตัวนี้เป็นเห็ดโคนญี่ปุ่น
อ๋อเจ้า
แต่ถ้าเย็นนี้ยังไม่มีที่ทำกับข้าวไม่แนะนำให้เอาไป
ขอบคุณค่ะ เนาะลอง
ถ้า3วันคุณลูกค้ายังไม่ถึงบ้านนะไม่แนะนำให้
แค่นั้น ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงว่าเดี๋ยวจะไป
เที่ยวอยู่
เชียงคานต่อ มาที่จุดเช็คอินได้ แอปเปิล มาละ3ถุง50อันนี้ สามลูกร้อย ตามมาขายของ ข้างในนี่มีอะไรขายบ้าง
เย็นได้
ของขายเยอะเลย เห็ดก็มีสตรอเบอรี่ก็มี นี่ก็สาลี่ลูกพับไม่เอา
นะครับ
ลูกพับลงกินไม่ได้ไงอันนี้เลย
เบบี้แครอทกะหล่ำดาวค่ะ
ไม่เคยกิน
จ้าเป็นของภูทับเบิกค่ะ
อ๋อ ไปดูกัน
อร่อยนะ
เราไปทำอะไรกินอ่ะ
ถ้าไปผัดอ่ะพี่ผัดเหมือนกะหล่ำทั่วไปนี่แหละแต่ว่าตัวนี้เนื้อมันจะแน่น
อ๋อ ซื้อดีกว่า
ถุงใหญ่ก็มีนะ100ค่ะ
เอาถุงเล็กก็ได้ลองกินดู
ลูกอะไรนะ
กะหล่ำดาวค่ะ
กะหล่ำดาวค่ะ
ไปผัดอร่อยจ้า
ลูกพับนี่ล่ะถุงเท่าไหร่นี่
ลูกพับ100ค่ะ
โอ้สวยเนาะ
หวานกรอบนะคุณพี่
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเอาไหมลูกพับ
ชิมได้ค่ะลองดู ตัวนี้จะไม่ฝาด
อ๋อ ลูกพับ ไอ้เล็กๆนั่นล่ะลูกอะไรอ่ะ
ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ เหนียวมันนะคะคุณพี่เหนียวหนึบเลยทานได้ทั้งเปลือก
เหรอ
เปลือกก็ทานได้
เราไปทำอะไรกินอ่ะ
เอาไปทำฟักทองสังขยาไปนึ่งไปอบแล้วแต่คุณพี่ทำเหมือนมันอ่ะ
อ๋อ
ทำเหมือนคล้ายๆกันไปเผาอะไรก็ได้
อ๋อ ก็ลุงถือให้หน่อย โอ้นี่ดีนี่กันโอ้นี่ก็มีกระหล่ำดอก
กระหล่ำดอกค่ะของจริงนะคะของที่นี่ค่ะ เป็นออร์แกนิกค่ะ
เนาะ
ดอกละ 50 บาท
อันนี้ขายยังไง ดอกละ50 บาท
ใช่ค่ะเพิ่งจะทำได้ปีนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวพี่จะ
หากินยากนะคะ
เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ไป
สีม่วงอร่อยผัด
เที่ยวต่อไงก็เลยต้องหาซื้อที่มันไม่เสียมากเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แฮมเบบี้แครอทค่ะ
มันจะอร่อยอ่ะพี่อันเนี้ย
กระหล่ำดอก
อ๋อลูกพับ
ออกกระเป๋าตังค์หน่อยค่ะ
ลองไหมสีม่วงเหลืออยู่3ดอกสุดท้ายแล้ว
ถ้าพี่กลับบ้านนี่พี่ก็เอากันนี่พี่ต้องไปอีก เดี๋ยวพอมันเสียไง 3 วันนู่น
ไอ้ที่กระปุกเลยลุงจำเลยจำสายหน้าไปแล้ว
ลูกพับเอาไหมคะ ก็เอาเป็นโลก็ได้ค่ะช่างเอาเป็นโลโลละ80 บาท
อ๋อ
อันนี้100จ้ะ จ้ะ มันมีแนะนำใช่ค่ะ เลือกได้นะจ๊ะอะไรดีคะ อะไรถามได้จ้าอะโวคาโด ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ เหนียวมันเลยค่ะพี่ ได้ ลูกพับหวานกรอบนะคะ เบบี้แครอท
มันเกาหลีเนี่ยสีกามันเผาอันนี้นั่ง
เออเมามันเกาหลีนี่นะเผากินอร่อย อืม
ดูก่อนได้นะคะ
ค่ะ นี่ไงอันนี้คืออะไรเผา เฮ้ยอยากกินอันนี้อ่ะ นี่มันกินได้
หัวฤาษี กับมันเนี่ย
เขาเรียก เขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย
ไหนคะ อ๋อ มันสาคูขาวจ้ะพี่
เออเฮ้ยสาคูขายยังไงเจ้า
ขีดละ15 บาทจ้า
แล้วอันนี้ล่ะ
กินอ่ะ
อันนี้มันหวานญี่ปุ่นจ้ะพี่
เอารวมกันได้ใช่ไหม
ราคาได้ค่ะ
15 บาทนี้ได้เยอะไหมหรือว่ามันต้องขายยังไง
15 บาทเหรอ
ไม่พี่เอางี้ดีกว่า ได้เท่าไหร่ก็เอาอันนี้สองหัวนี่สองหัวจะโอเคได้เห็ด
จ้า อย่างละสองหัวนะคะ
ค่ะอย่างละสองหัว
ค่ะ
โน้มะขามจะได้มะขามของขายเยอะเลย
อันนี้ส้ม
ส้มไต้หวันโล120ค่ะ
อืม อืม
อันนี้50 บาทจ้ะพี่
ค่ะ50 บาทนะคะเขากับปัดเมืองใส่เปิ่นอู้เมืองใส่ อะไร สาลี่60สาลี่น้ำผึ้ง
นี่ที่เราซื้อที่บนดอย
อ่าใช่ค่ะ อันนี้ไม่ซื้ออันนี้ลุงกินไม่ได้น่าเสียดายนะเนี่ยกระโปรงกระเป๋า เสื้อหงอันนี้ไงจิงจูฉ่ายไงลุง
อืม
ผักจิงจูฉ่าย นี่ ใครมาเที่ยว จุดชมวิวตรงนี้ของขายเยอะเลย
อะโวคาโดเหนียวมันค่ะน้ำสตรอเบอรี่
โอ้อะโวคาโดลูกใหญ่ดีเนาะ
อืม
อืม
ดูก่อน
ลูกใหญ่
โอ้น่ากินนะ ใช่ baby แครอทก็มี
ลูกค้าสตรอเบอรี่จ้าลูกค้าอะโวคาโดค่ะ
โอ้
3 กล่อง100เดียวค่ะลูกค้า
<laughs>
อืม
เดี๋ยวต้องไปเที่ยวต่อนี่สิถ้าไม่เที่ยวต่อนี่จะซื้อไปฝากละ
อ๋อ เอาไปทานเลยก็ได้เนี่ย100เดียวเลยรับไหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้าไม่เป็นไร
ร้านค้า โอ้ย ของขายเยอะเลย มาช้อปปิ้งของกินของใช้ของฝาก มีหมด อ๋อตั้งปุ้นก็มีร้านกาแฟป่ะเราเดินดูกัน เดินดู โทษเจ้า ขอพอกันนะโอ้ อยากได้ต้นหอมนี่ใหญ่ดีขนาดลุง เออ ดูนี่ ของขายคืออะไร120 บาท
อะไรเนาะ
ผึ้งหรือเม้น
อ๋อมิ่น
อืม ของไม่เห็นเลย นี่คืออะไรอ่ะ
ฟักแก้วมังกร
อ๋อ
หอมแดง
หอมแดง หอมแดงมันใหญ่จัง แล้วเนี่ยลูกอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ลูกอะไรไม่รู้ต้องถาม เนี่ยแปลกมากคือกล้วยเนี่ย มันเป็นสีนี่เหรอ
กล้วยจะเป็นกล้วย
อ๋อ แม่ค้าเจ้าแม่ค้าคะนี่เขาเรียกว่าอะไร
แมคคาเดเมียจ้ะ
อ๋อที่ยังไม่ได้แกะ
สดค่ะ
เราต้องไปแกะเอง
ที่อบแล้วจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ไปดีไหม
สักมัดก็ได้แล้ว
แม่ค้าจ๋าอันนี้เท่าไหร่คะ
โลละ50 บาทจ้ะ
เราไปทำอะไรกินเนี่ย
ทำเหมือนหอมเล็กเรานี่แหละแต่ตัวนี้มันก็หอม หอมเหมือนหอมเล็กๆเรา
อันนี้เขาเรียกว่าหอมอะไรอะ
หอมแดงหอมแดงใหญ่เลย
หอมแดงใหญ่ขอหอมหน่อย
ค่ะหอมมาก
ขอหอมหน่อย
หอมหอมหอมดูได้
ขอหอมหน่อยค่ะ
ขอหอมหน่อยที่รัก
กี่บาทก็
บาทจ้า
มัน เราเก็บไว้มันไม่เสียเนาะถ้า3 วันนี้เนาะ
เราเอาแขวนไว้มันอยู่ได้เป็นปีเลย
อ๋อเหรอเอาใส่ตู้เย็นไว้ได้ไหม
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเอาแขวนไว้แบบข้างนอก ไม่ต้องใส่ถุงถ้าใส่ถุง
แล้ว กล้วยนี่เขากินยังไงอ่ะ
กินสุกมันเหมือนกล้วยไข่เรานี่แหละจ้ะ
เขาเรียกว่า
อร่อย
กล้วยอะไรนะ
กล้วยนาคค่ะตัวนี้
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะมะขามหวานนะคะ 3 อย่าง 50 บาทนะคะ
ก็เราจะไปเที่ยวต่อถ้าไม่เที่ยวต่อนี่ซื้อกลับบ้านเยอะเลย
ยอดก็สวยๆเลยยอดใหญ่ๆเลย
ได้แต่ของที่มัน เลยมาเพชรบูรณ์ต้องกินมะขามหวาน ลดความดันระบายขับถ่าย สักถุงไหม ไม่เอาเนาะ เอาไหมบัวหิมะ ช้อปปิ้งเพลินเลย ส่วนมากก็เป็นสตรอเบอรี่เนาะ แคทรูท แล้วก็มี ของขายเยอะเลยจ้ะ ม่อนๆวันนี้เราได้ มะระ เขาเรียกว่าอะไรนะ มะระแมว แล้วก็ หอมแดง โอ้ยนี่ต้นอะไรนี่สวยมาก เดินมา เที่ยวสนุกเต่าตลาด เช็คอิน ได้ของเยอะละ